สวัสดีค่ะไปกินข้าวกับน้ำพริกข้าวเหนียวกับน้ำพริกนะคะมีหมูนะคะมีปลาช่อนนะคะแดดเดียวกับผักกระเฉดนะคะ ใส่จะอร่อยนะคะนี่น้ำพริกเรานะคะ น้ำพริกกะปิ เราจะจิ้มนี่นะคะ มากินกันได้แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะวันนี้กินสองอย่างสามอย่างนะคะ ซื้อข้าวเหนียวมาแต่ลืมนะคะลืมกินค่ะ นี่นะคะจิ้มกันนี่ได้นะคะจิ้มกับ ปลาช่อนแดดเดียว มีหมู นี่ค่ะหมูกินข้าวเหนียวกินข้าวก็ได้อุ้ยออกกันนะคะ เอียงมาเลยค่ะ ขออภัยนะคะ ตักน้ำพริกนะคะ อืม เราจะกินกับข้าวนะคะ ช้อนกลาง คลุกไปเลยค่ะน้ำพริกกะปิ เนื้อผักกระเฉด ผักกระเฉดลวกนะคะ นี่นะคะ จิ้มไปนะคะเนี่ย อร่อยค่ะ ปลาช่อนนะคะ ช่อนแดดเดียว นี่แดดเดียวนะคะ แดดเดียวของเรานะเป็นแบบนี้ จะจะไม่แข็งนะครับ เราเอาแดดเดียวไม่งั้นเนี่ยถ้าแดดอีกแดดนึงแข็งทอดกินทอดแล้วก็จะแข็งไม่นุ่ม ผักกระเฉดค่ะเอาออก เอายอดอ่อนแล้วก็ที่เหลือก็ให้น้องปลากินนะคะ ค่ะแบบนี้เลยนะคะเพราะชอบกินผัก จิ้มไปในนี้เลยนะคะ นี่นะคะจิ้มแล้วแล้วใส่ปากเลย คลุกไปด้วย กะปิหอมนะคะตำเนี่ยอร่อย คลุกไปเลย ข้าวเหนียวก็กินได้นะคะจิ้มกับน้ำพริก น่าจิ้มกับน้ำพริกกินสองอย่างนะคะข้าวกับข้าวเหนียว อร่อย แซมด้วยผัก ผักลวกค่ะ กำลังกินเลยค่ะ ค่ะก็ เป็นคลิปไม่ยาวนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะหรือจะทานให้หมดนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ นี่นะคะ กำลังแซ่บเลยค่ะเดี๋ยวเราทานให้หมดเลยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า